งานนี้ทำเอาชาวเน็ตวิจารณ์สนั่นเลยค่ะ หลังนักร้องนักแต่งเพลงลูกทุ่งเจ้าของเพลงยอดวิวทะลุล้าน ได้โพสต์รับสมัครหาผู้สูงอายุมาเล่นมิวสิกวิดีโอผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของตัวเองค่ะ โดยระบุรายละเอียดค่ะว่าเสาร์นี้อยากได้นักแสดง สามสิบ คน เป็นคนแก่ชายหรือหญิงได้หมด แสดงเป็นวิญญาณพิกัดบ้านโนนสวรรค์โนนสมบูรณ์แต่งกายด้วยชุดขาว ถ่ายไม่เกิน สอง ชั่วโมงยืนเฉยๆ และกินของในกระทง กลางคืนเวลา หกโมงเป็นต้นไป budget คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มาเอาเงินเด้อครับพี่น้อง และต้องบอกว่าหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวค่ะได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ต้องบอกว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะ ซึ่งหลายๆคนก็มองว่าค่าตัวที่ให้เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะมันน้อยเกินไปมากๆ จนทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้ามาถล่มด่าแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์นักร้องดังคนนี้กันอย่างมากมาย จนทำให้เจ้าตัวค่ะได้ออกมาแจ้งยกเลิกการรับนักแสดงโดยระบุข้อความค่ะว่าเนื่องจากเกิดดราม่าเรื่องค่าตัวนักแสดง คอมเมนต์บอกว่าราคาทุเรศ โอเคครับ ผมขออนุญาตยกเลิกรับนักแสดงในฉากนั้น ฉากที่บอกคือยืนกลางหมอกควันให้แม่รำไพเซิงร้องสองรอบประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับ รับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กลับบ้าน ที่นัดไว้ สอง ชั่วโมงคือเผื่อการจัดไฟจัดเซตต่างๆ เราไม่ใช่กองถ่ายระดับโลกอะไรขนาดนั้น แล้วด่ากันจะเป็นจะตายเหมือนมาจ่ายกับเรา อีกอย่างคนที่สมัครเขาขอแค่ได้ออกฉากไม่เอาค่าตัวยังมี แต่ผมอยากให้เล็กๆน้อยๆพวกที่เม้นด่าคุณสำเร็จและใจผมมันเดาะ ผมอยากให้เพลงคุณค่าเพลงนี้เริ่มด้วยการโดนด่า ผมจะใช้เฉพาะทีมงานของผม และเทคนิคพิเศษให้ได้ฉากนี้ออกมาพอ ผมขอโทษด้วยที่ไม่สามารถมีทุนมาจ้างคนในราคาสูงๆตามที่ท่านต้องการ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์